สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครเจ้าหญิงมาโยนะครับผมอ่าจี้เคลื่อนลานที่เราจะใช้ก็ตามนี้เลยมาดูที่ skin ตัวละครก่อนนะครับ ความสามารถของเจ้าหญิงมาโยนะเพิ่มการควบคุม ตุมอะไรนะเพิ่มการควบคุม แม่นยำนะครับ เต่าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเนี่ยจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะทอยลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ความสามารถที่สองนะ เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่อื่นนะครับ สร้างในพื้นที่ของฉัน พื้นที่ทีม แล้วก็พื้นที่ว่างแบบสุ่ม เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง และเพิ่มค่าผ่านทางในพื้นที่ของเราทั้งหมด คูณสอง แล้วก็จี้เคลื่อนลานที่จะใช้ก็ประกอบไปด้วย Jetpack Counter Jetpack Double Wing อุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension และชิ้นสุดท้ายเป็นแป้งเวทมนต์ โอเค เราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ในตาแรก เข้าเกมไปเลย โอเค เข้าเกม เล่นแผนที่ arena นะครับ รอคนนะครับผมไม่ต้อง stop คลิปหรอก เพราะว่าเกมเรารวด เร็ว ทีมเรารวดเร็วนะครับ เกมเรา หาผู้เล่นได้เร็ว เห็นไหมหาผู้เล่นเจอแล้ว โอเค มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ชื่ออะไรเนี่ยอีตัวเนี้ย ก็มาเจอกับไอดอลซันนี่นะครับ เราก็ทอยไปเลย สิบสอง เราจากเซ็กมาเป็นสายวิกตอรี่ ในโปรแกรมอัดมันค้างไหม
เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แต่ในในตอนเนี้ยเหมือนมันจะแหลกๆนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับ ทอยเบิ้ลสอง
ห้า
ออกห้า ออกห้าแบบนี้ก็ออกอีกที
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า เป็น skill ของ เอ่อ เจ้าหญิงมาโยนะครับผมสร้างแลนด์มาร์คแบบสุ่ม ไหนดูจี้เครื่องรางเขาสิ มีหมวกกำแพงเหล็กนะ บอง บอลทอง แล้วก็ แปงไกเซอร์นะครับ แล้วก็หมีใหม่นี่ หมี อะไรวะ เจ้าของอาคารนะครับ อ่า ทอยสี่ไป เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสองนะครับตานี้
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง อ่า หมวดของเจ้าหญิงมาโยค่อนข้างแม่นเลย เราก็ได้รับเงินด้วย
เลือกพื้นที่ที่จะย้
อ่าเราใกล้จะชนะแล้วถ้าอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension ติด นั่นไงเรามาตรงนี้ครับเราก็ทอยมาที่บูธมือใหม่ไม่ใช่สิบูธสมัครเล่นนะครับเรามาถึงตรงนั้น Jetpack Counter ออกก็ชนะเลย อ่าแตกให้ได้ และความแดกขนาดนี้ แปด อุ้ยแปลกไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอิ่ม เห็นไหม Dimension ติกเห็นไหม Two Turn Kill ครับเป็นตัวละครสาย Victory ที่แกร่งมาก สุดแกร่ง ชนะครับ โหดมากเลยตัวนี้ เราไปดูกันในตาที่สองดีกว่าถ้าใครขี้เกียจออกไปเรากดตรงนี้ได้นะครับทำอีกครั้ง กดไปปุ๊บอ่าก็จะส่งผู้เล่นให้อีกนะครับแต่จะไม่เจอกับคนเดิมนะครับ อ้าว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาเจอกับตัวละคร วันฮาโลวีนนะครับผมวันนี้วันคริสต์มาสแล้ว
น่า
โคโรมี่ใช่ไหมตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด
หก
น้องโคโรเอ้ย มาโทลี่นะครับผมก็เซตจี้ข้างล่างก็ตามนี้เลยนะไม่คิดจะอัพสักหน่อยเหรอใครส่งไลน์มาเนี่ยตึ้งตึงตึ้งตึง เสียงเข้าคอมไหมเนี่ย สิบนะครับอ่า ถ้าทอยสิบสองเราจะใช้แผนเดิมได้ Super Dimension ติก โหลดมา
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ย้ายครับอ่า ก่อสร้าง ก่อสร้างอุ้ย Super Dimension บทจะติดดีก็ติดดี ได้รับเงิน แล้วก็ Super Dimension ติดดีเกิน เกรงใจคนอื่นเขาบ้างนะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ถ้าจะติดดีขนาดนี้ ไม่ติดแล้วแล้วก็เบิ้ลสอง เอ่อ Double Wing ติดอ่า Double Wing ติดครับ บิงมาตรงนี้ แล้ว Super Dimension ติด นั่นไงมาตรงนี้ครับผมแล้ว Jetpack Counter ก็จะติดครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่า Jetpack Counter ติดแบบนี้ one turn kill
ยึดพื้นที่
ยึดพื้นที่ครับ
เสี่ยงดวง
อ่า Dimension ไม่ติดครับเลือกพื้นที่เพื่อสร้าง landmark
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
แล้วเราก็จบเกมเป็นไงอย่าดูถูกตัวฟรีนะครับเก่งไหมเก่งนะครับผมใช้ skill ตัวละครอะไรบ้าง ก็รอบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็น skill ตัวละครเท่าไหร่นอกจากหมวกนะครับอ้าหมวกค่อนข้างทอยแม่นเลย เราไปดูในตาที่สามดีกว่าเห็นไหมบอกแล้วว่าตัวนี้โหดนะครับ แผนที่ทั้งหมดได้รับการป้องกันตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ยเอาภาพนี้มา อ่า รอก่อน อ่า คนมาแล้วนะครับผม เราเน้น victory เขา balance
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อู้หูมาเจอกับนาเดีย งานหนักแล้วเรา
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
แต่เราจะ one turn kill
ขอหนึ่ง ตัดเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไม่ต้องกลัวครับผม กลัวทำไม ป้องกันคะแนนก็มี แต่ยังไม่ได้รับ
สิบสอง
แบบนี้ แต่ช่วงนี้เขาป้องกันคะแนนฟรีนะครับ เราใช้ให้คุ้มหน่อย โดนลบเยอะๆนะจะได้คุ้ม
การเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
คิดแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับ ได้เมงแช่งไม่ออก ทอยสองออกเก้า
เก้า
ทำไมต้องเก้าล่ะ มาเจอเจ้าแม่สายล้มซะด้วย โอ้โหเซตพร้อมขนาดนี้
สิบสอง
วันสุดท้ายเราต้องจัดแปลงยานให้ได้นะครับ และนาเดียเราจะเก่งขึ้นมา มีนาเดียแต่ไม่มีแปลงยาน
สิบสอง
สิบสอง โดดไป มีดูดไหมน่ะ ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า บอลทองไม่ติดนะครับ ทอยห้ามากลับมาเรียกเราไหม ไม่เรียกนะครับ
ตาฉันแล้ว
แบบนี้เราทอยเบิ้ลสิบสองไปเลย
เก้า
เก้า
ใช้การป้องกันนะ
ทำไมดูทอยมั่วจัง
ใช้การไม่นะ
เมื่อเดียว เจ็ดสิบสอง เอ็ม อย่างแพงอุ้ยแจ็คพอตเคาน์เตอร์ไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
สิบสอง
ทำไมไม่ออกล่ะนั่น
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับเงาไหม กลับไหม กลับไหมล่ะ กลับไหมเล่า เออ กลับ กลับแบบนี้ โดนเรียกเข้าไป แล้วอย่างไร โอ้โห สามบี ลาก่อน
ไม่นะ
หวังว่าเราคงไม่ได้เจอกันอีกนะครับ โดนลบเท่าไรเนี่ย
เกือบชนะแล้วเชียว
ตึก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 อ่า โดนลบศูนย์ เราไม่กลัวหรอกครับ โดนลบศูนย์แบบนี้ อืม ออกไปเลย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับการเล่นเจ้าหญิงมาย่อนะครับ ทำไมชอบเรียกมาโยนะ ไม่รู้มันติดปากนะครับ เอ้ย ไม่มีไม้โทด้วยนี่เนี่ย เจ้าหญิงเนี่ย ไม่ใช่เจ้าแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสายวิกตอรี่นะครับผม แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเนาะ เนวนาที่ถูกปลุกตัวนี้ก็เก่ง เก่งกว่าตัวนี้นะครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ